สวัสดีครับแฟนเพจ FC ทุกท่านครับ วันนี้เรามา เที่ยวชม ที่วัด ด่านพระอินทร์นะครับ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้ภาพบรรยายเองนะครับ สวยงามมาก ข้ามสะพานมานะครับ มีน้ำตกด้วยสวยงามครับ ข้างในก็ ต้นไม้ โอ้รถยนต์เยอะแยะเลยนะครับ มีผู้มาปฏิบัติธรรม นี่ครับ มีประวัติ วัดด่านแมงครับ นะครับ มีพระอาจารย์พลอธิ ปัญโยเป็นเจ้าอาวาสนะครับ มีเสียงประทัดครับ แสดงว่ามีคน มาแก้บนนะครับ มีคนมาแก้บนนะครับ เราจะเดินไปตามเสียงนะครับ มีเสียงประทัดด้วยนะครับ นี่เขาเรียกว่า ที่บูชาหลวงพ่อ ร่ำรวยทันใจนะครับ มี ประติมากรรมรูปปั้นเยอะแยะเลยนะครับ ภายในวัดนะครับ ปู่พญา จิตรราชนาคานะครับ จุดหนึ่งของวัดด่านพระอินทร์นะครับ เป็นที่บูชาพญา เพชรภัทรนาคราชนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ของวัดด่านพระอินทร์อีกที่หนึ่งนะครับ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ก็ฝาก แฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจปลัดพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ